สบายดีทุกคนสบายดีตอนคำๆเนาะงมันนี้น้องติมหนุกได้ทุกคนแต่ว่ายังบริไดดีครับมาอัปเดตอัปเดตอาการทุกคนตอนนี้ก็ยังโบมิ่งเบ่งอยู่เนาะต่างเดียวอยู่เบิง้งนี่ทุกคนอันนี้คือข้างที่บริเป็นเพลยเนาะมันกระจีแบบบริไดเบ่งบริไดโบม แต่ว่าข้างนี้นมันสียังโบมยังเบ่งนะทั้อัปเดตอาการจะคนมือนี้ว่กะนี่สีมาเฮ็ดของหวานจิเนะเว้ากันเมื่อวานนี้ว่าจิสีมะเฮ็ดของหวานเมนื่อนี้ได้มันมาได้มันมาเนาะมั่นนี้กับบริปูเอกเนาะซื้อมาแต่ตลาด ละมันเอ็ดของหวานสีแบบนี้ได้มันนเมื่อวน,นี้กัไม่ได้ไปนะทุกคนเนาะยังเกี่ยวเข้าไม่ได้ยังไปไม่ได้นะ้องป้ายื่อหน้าแล้วเพื่องกระเตกเป็นซ้ำ Yeah. Hmm. Okay, yeah. Nhỏ kháng ต่มกกินแทบมันโมกเป๊ะยง่หนาวนะอันนี้สีมูมง ส้าห้าพันทุกคนคอยซิ่ามันแต่ลรูสห้าพันกะเท่าเลย่าเป็นเงินไทยบุคอลรอย see you more. เดี๋ยวสี่ลอ,อดหมดนี่ก็ยังอยู่ประมาณสามยังอยู่สามหูอยู่นี่ก็สี่หูทำไปได้เยอะเลย ลำบากคะ่ะลำบากคนเป็นเฮงกับเซ็กมากไปนะทุกคนเดี๋ยวรออีกก่อนเนาะนี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเข้าอเนกเรียบร้อยแล้วเนาะเข้าล้างแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็สีมาผ้าผ้าแบบเขาเอาอน,น่าเป็นใช่ปะเป็นลูกลูกเต่าเนาะลูกคืออะไรว ถ้ามีเหงเอาเหงก็ดีได้ผ้าเสื้อเหงเนนะทุกคนแต่อันนี้ยืนบ่ได้เหงปุ๊บยืนยืนแล้วมันมันเส้นเอ็นเค็ง สว้น,นะทุกคนเี๋ยวซีเยเปบิลก่อนนี่เอากระสีซอยแบบนี้นี่มันเป็นตอนน้น้อเนะทุกคนนี่นทุกคนเอากระ สอยแบบน connect, no ีเ้เนาะสอยเนี่ยเลิกก็ได้ตามใจมากเลยมากต้อนน้อยหรือว่าต้อนง่ายโบได้ไซส์งามเลยทุกคนเลยแล้วแล้วเนาะ มาได้หางามได้คอยได้ งามบ่ดทุกคนสีสันแบบเด็ดเด็ดบเนาะ สี่โมงมันเยอะแข็งมันเยอะอ้อแข็งแข็งกว่ากว่าสี่สี่สี่พี่เด็กบเขาเออสี่ไข่ ทุกคนตอนนี้เรับก็คือซอยแล้วแล้วนะสีสันออกมงางามสล้างน้ำอีหอบหนึ่ง นี่สวยเดี๋ยวค่อยสสีอาน้ำเซอร์มอไปต้มนะทุกคน เป็นขาได้เข้มข่อยเป็นสีนี่ย่างมาได้ทรงย่างมาได้วันนี้มุนิย่างได้ละะเป้ตอนนี้จะต้มน้ำแล้วแลวทุกคนเดี๋ยวก้อยจะไปพาไปพาไปเบิรงธุรกิจของคุณเม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศหอมหอบตอนสำคัาเนาะทุกคนนี่ป้าทานเห่าก็บแตต๊อบตับตับสิต้มหม้อปลาไว้อันนี้กะบรรยากาศหอมหอบบานหอมหอบเพินเพิ่อนเคอวัดเลยทุกคนประตูข่งเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งธุรกิจของคุณแม่ <c oughs> <c oughs> อันนี้คือธุรกิจของแม่ค่อยนะทุกคน <c oughs> ขายเฝอเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่น้ำซุปน้ำซุปเฝอเสแ่บได้ งม่เฟอเนี่ยเติบอันนี้ก็เครืรองโค่เครืรองเฟออันนี้ก็เป็นเครืรองปุงเฟอเนาะทุกคนใจโตโตอยู่สิแล้วโตกันยุ่น่ตอนนี้แหละโต๊ขายเฟอแต่ว่าท่านได้ตังน้องนางดอน เป็นจรงไดย้ยาเฮ็ดแล้วบ่ YouTube เนอ่ยไปขิดข้าอยาคุดยาเฮ็ดแล้วบอปนะิดค้าน <laughs> าค้าายขิดค้าวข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 ้าเข้าวข้ยแล้วข้าว้าวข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 ้าว้วข้วข้าวข้าว้วข้ว้วข่าวข้าวข้ว้าวเ้วข้าวล้ววข้วข้าวข้วข้้าวข้าวข้าวข้า้าได้าวกกายกระสอ้เองคาวข้าวากขีนี้ เด้อเลิกกินแล้วนะทำนั้นกันลวมทั้งเก้าปีประมาณทบสิบเจ็ดสิบจำได้ฉันเป็นฟรีอ้าวเป็นฟรีก็ไม่ได้นอ้อมันก็เพราะเราเป็นเบาหนะมืดแล้วทุกคนมีแย่แจ้งคับประเดิมมันมืดประมาณจะโมงอ่ะเดี๋ยวโมงมงอ่ะห้าโมงขึ้นห้าโมงจากจากลาโมงอยู่ไทยเขาเอิญ สามโมงขึงเนาะบ้านคอยเป็นจังได้เล่นฮัดไว้อยู่เดี๋ยวสีต้มเลยเอยาลงหม้อเลยนะ <c oughs> เนาะห้าวต้มน้ำตาลตั้งห้าเนาะทุกคนต้มน้ำตาลนะเนีาะแล้วจึงต้มต้มมันต้มมันสุกก่อนแล้วจึงไปต้ม,มน้ำตาลมือที่เา้าเลาะมันก็นแบบมันสีอ้อแบบ อย่างติดนี่ตดนเลยตดนเลยเรียบร้อยตดนลงหมนี่ทุกคนตดนลงไปแล้วเอ็ดนี้เลยค่อยจะเอาอันนี้แหละต่างฝามโมกบเลย อันนี้คือเมนูเมนูอาหารแรงเมืนน่อนี้แกงแกงเะว่าแม่แกงกระดูกหมู่าแกงกระดูกหมูเซรามากทุกคนป้าเป็นเตัวเต๊ะอะไรเป็นแนวเรย่ม แฉบเลยแชบแฉบหอมทุกคนหอมมะฝักีหอมแบบหิวเขาออหอมมะฝักครับเดี๋ยวทานสุก มันสุกกะเอาพักเอาพักลงแล้วกะปรมงนะทุกคนสิม,มันก็ไปเจ็บมได้มันหอมอชุดยาแสบแล้วเพราะว่าอยู่ข้าพวพรอยนี้ทั้งของหวานกินข้าวแล้วจะไปกินของหวานนะทุกคน นี่ทุกคนคือมันฟูดโอ๊กแบบนี้นะ้วกัเดี๋ยวเอาเบิ้งมันฟังมันฟังมันเปื่อยแล้วเอากระสีเอาพักเสื้อแล้วกระป๋องนี่ถือว่าเปื่ยอยนะมันฟังเปื่อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเอาพักลงเลย อตอนนี้ทำกันตักใส่ถ้วยจ้านี่ะจะทำแซ่แบบ มันหอมมันควันนี่ตม้ตมต้มผสมกันมันเยอะอ่อ4ีมงควันบึ้งเนี่ยควันะควันขมงส่งสายนี่ทุกคนนี่ทุกคนข้าวซีเมนมันซุกม,ม,มันอ่อนละเดี๋ยวหัางกัะสิปรุงหม้อแล้วกันต้มน้ำตาลต่อตน,ตนะ สุกแล้วทุกคนก็เห <okay> ็นน้ำตาลต้มอยู่ตู้เย็นเนาะน้ำตาลนี่มีต้มไว้ก็เลยไรดิ้ต้มเจ้าน้ำตาลเดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อนน้องไปกินข้าวก่อนจะมาเอ็ดของหวานโตว่าหิวข้าวทุกคนมาเด้อทุกคนมากินข้าวแลงน้ำเดียวเด้อเมื่อนี้ค่อยกระขอัวไปกินข้าวแลงก่อนเดี๋ยวสิมาสาม่ตของหวานเ้าวนองหลังจากกินข้าวอิ่ม นี่ทุกคนอันนี้ก็คือของหวานของเฮาเนาะอันอันนี้ก็ข้าวรดซอสข้าวรดซองนี่เนี่ยอเมซื้อมาซื้อมาแต่เมืองพละแล้วก็ค่อยกบมาต้มมันแกน่เนาะทุกคนต้มมันแก่มาเส้อข้าวราดองนี่แหละแล้วก็สิผสมกันเลยอันนี้ก็สิตักเสือ้อถ้วยเนาะทุกคนตักเสื้อถ้วยแล้วก็สีน้เสื้อน้ำตาลตําหลังน้ำตาลกระตุกที่ค่อยยึงให้เบิ่งอะไรทุกคน นี่ทุกคนดีเขาเสิร์ฟน้ำกอนเพราะว่ามันจะได้เย็นๆเนาะหลังจากข้าตักมาแล้วเสิร์ฟก,กะทิก่อนทุกคนสิ้โรยกะทีแล้วก็โรยน้ำเอาน้ำกอนเสิร์ฟแล้วก็โรยกะทีน้ทุกคนหวานเย็นๆอร่อยซึ้งจัดก,กินข้าวอิ่มแล้วกันากินของหวานต่อ นี่เป็นจะแซ่บบาทุกคนแบบว่าของหวานโวยกะทิลงไปเลยนี่โคสิมันและบานีเสือ สีสันลังโลยกะที่ น,นุ่มของวนันทอยนี่กินผู้เดียวตักเอาคนละทยอยคนละทอยเลยทุกคนแม่กูเลยยกกระตัก,กอตเอาตังค์เอาอันนี้เขาจะตังค์กูกินผู้เดียวข่อีเมฆก็กินตั้งห้าอ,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 อื้มอื้มกูคิด่าขาอิ่มอิ่มเพราวแล้วมากินหวานต่อสุดยอดเลยท้องน้อยๆนัน่นก็กินละ มีคำสีวาเลยทุกคนมันแซ่บได้ใ,ใ,ใจหวานเย็นคร,ครบเลย